สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ ต้นคาลล่าลิลลี่นะคะ ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนมกรานะคะ ปี หกสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือนมกรา เดือนกุมภานะคะ ผ่านมา ยี่สิบ วันพอดีเนาะ เพราะว่าวันที่เดือนมกราเนี่ยมี สามสิบเอ็ด วันนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ตอนนี้ใบแท้ของเขาเริ่มที่จะงอกแล้วนะคะ เริ่มที่จะออกแล้วนะคะ เริ่มที่จะมีใบแท้แล้วนะเพื่อนๆ อ่ะ นี่นะคะ ส่วนต้นที่วันนั้นที่เราปลูกนะคะ ที่มุมเกษตรปลูก แล้วก็เขาเริ่มงอกนะคะ เขาจะไปไวกว่าเพื่อนนะคะ ใบแท้เขามาแล้วนะคะ อีกสักพักหนึ่งเราก็คงจะได้เห็นดอกของเขานะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกับมุมเกษตรนะคะ ว่าเราต้องปลูกกี่วันนะคะ เราถึงจะได้ดูดอกของเขานะคะส่วนต้นที่ยังไม่งอกนะคะ ที่วันนั้นที่เราปลูกแล้วแบบหัวเขายังไม่งอกไม่มีหน่อเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ มาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าใบแท้ของเขาก็ทยอยทยอยโผล่ออกมาแล้วแหละนะคะ อ่า สองหัวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหัวไซส์เล็กหน่อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น สิบหกทับสิบแปด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะสิบหก สิบแปด หรือเปล่า ส่วน เอ่อ สองหัวนี้จะเป็นหัวใหญ่นะคะ สิบแปด ยี่สิบ นะคะ เขาก็จะหน่อต้นของเขาก็จะเยอะหน่อยนะคะ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ มุมเกษตรเอามาขายนะ แต่หมดแล้วนะคะ หมดแล้วต้องรอล็อตต่อไปนะคะเพราะว่าเป็นไม้ เขาเป็นไม้เมืองหนาวเนาะ ต้องอยู่ในห้องเย็นนะคะ ถ้าเอาออกมาแล้วก็คือเราต้องรีบปลูก ถ้าไม่รีบปลูกเขาก็จะงอกนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะเอามาลงเป็นล็อตนะคะ ถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็คือหมดนะคะ เดี๋ยวต้องลงล็อตใหม่นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขามีดอกยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดต แต่จริงๆแล้วมุมเกษตรก็จะพยายามมาอัปเดตนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะคะ ให้เพื่อนๆดูถึงการเจริญเติบโตของเขานะคะ เพื่อที่จะได้บรรยากาศนะคะ ของการเลี้ยงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูต้นคาลล่าลิลลี่นะคะ ของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในเอ่ออาทิตย์หน้าหรือว่าโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงเพื่อนๆที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงคาลล่าลิลลี่นะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ถามไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะหาเวลามาตอบนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มีประสบการณ์ดีๆ หรือว่ามีอะไรดีๆ แนะนำเกี่ยวกับการปลูกคาลล่าลิลลี่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูต้นคาลล่าลิลลี่นะคะ ที่ปลูกได้ ยี่สิบ วันแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ